สวัสดีจ้า พี่อังคนป่าคนบ้านคนดอย คนหลังเขาจ้า อันนี้ออมเงินจ้า ออมเงินด่าง ลักษณะใบจะคล้ายๆเงินไหลมานิดหน่อยนะคะ แต่อันนี้คือออมเงินนะคะ เขาเริ่มจะแย่แล้ว วันนี้ก็เลยจะมาปลูก นี่นะจ๊ะ มีสีขาว สีเขียว สีชมพู ออกม่วงๆนะ อันนี้ออมเงินแคะนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ว่ารากเขาจะเป็นอะไรยังไงนะจ๊ะ ค่ะ นี่จ้า ถึงเขาจะสีออกขาวๆเหมือนสีซีด แต่เขาก็มีเสน่ห์นะคะ ดูใบนะคะ ลักษณะใบ นี่จ้า เป็นไม้ฟอกอากาศชั้นเยี่ยมเลย จะไว้มุมไหนก็สวย จะแต่งเป็นพุ่มกระถางใหญ่ๆก็สวยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใส่น้ำหรือว่าดินวิทยาศาสตร์นะคะ โชว์ตามโต๊ะ หรือว่าตามมุมต่างๆที่เราไม่ได้เอาลงดินนะจ๊ะ เดี๋ยวดูรากนะคะ ชึบชึบ รากค่อนข้างเยอะละ อันนี้พี่อังเด็ดมาอย่างละต้นอย่างละต้นแล้วก็มาชำนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ตัดแล้วก็ตกแต่งแล้วก็ทิ้งกัน ถามว่าอยากซื้อไหมก็อยากซื้อนะคะ แต่ถ้าอยากได้จริงๆถึงจะซื้อ <laughs> แต่พี่อังให้นะ แบ่งให้ถ้าใครจะเอานะ ฟรีออกค่าส่งเองแค่นั้นเองจ้า อันนี้แยกได้หลายกอเลยนะคะ แต่จริงๆพี่อังอยากจะเอามาทำเป็นพุ่มนะ จะไปจัดวางตรงมุมกาแฟค่ะ <coughs> ไม่ค่อยได้กินน้ำ <coughs> เสียง นี่นะจ๊ะ มีหลายกอเลยนะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ มันจะแตกเรื่อยๆนะจ๊ะ แต่แตกเป็นระบบระเบียบของเขาเนาะ ไม่ได้แตกแบบมั่วซั่วเนาะ เนี่ยตัดก่อนนะคะ เอารากไว้แค่นี้พอเนี่ยค่ะ ใบไม่สมบูรณ์ มันออกมาใหม่ก็จริงแต่ใบไม่สมบูรณ์ รู้สึกว่าช่วงนี้จะมีหอยแล้ว ถ้าหน้าฝนนะคะ จะมีหอยหน้าหนาวยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะ เยอะมาก <laughs> ขอบอกนี่นะจ๊ะ ลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้เลย สีชมพูก็มีนะ สีออกม่วงๆอ่อนๆค่ะ ไม่เชิงชมพูนะ นี่จ้ะ ถ้าใบไหนโทรมหรือใบไหนเสียหรือใบไหนดูแย่หรือว่าเกะกะ เราก็ตัดไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ เวลาเขาแตกใหม่เป็นพุ่มๆเราก็แต่งเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่ว่าปล่อยไปเรื่อยก็ไม่สวยนะ พี่อังว่าไม่สวย แล้วเขาก็ชอบให้ดูแลด้วย ก็กระถางเดียวแบบนี้ <laughs> ได้ตั้งสี่ห้ากอนะคะ อันนี้ก็โอเคอยู่ แต่อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์พี่อังก็เลยจะเอามาปลูกใหม่นะ แต่อันนี้ก็โอเคนะ เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ไว้มุมไหนก็ได้ ไว้ในที่ร่มก็ได้นะจ๊ะ ลำไรก็ได้ แต่ถ้าแดดจัดเกินอ่ะเขาก็ไหม้เหมือนกันนะคะ เพราะใบเขาก็ดูเหมือนอ่อนแอเนาะ ชอบแบบอยากให้ทนุถนอมอะไรประมาณนี้ แต่พี่อังจะทำแบบพุ่มนะคะ อันนี้จะไม่ได้ทำแบบแยกอะไรนะคะ เพราะว่าพี่อังจะไปจัดมุมนั่งเล่นละ ก็อยากเป็นพุ่มจริงๆเอากระถางใหญ่นะคะ แต่ที่มันน้อย เดี๋ยวใส่ดินก่อน ที่มันน้อยเราก็เลยต้องเอาแบบให้มัน balance กับสถานที่ซะหน่อย พี่อังชอบกินกาแฟนะคะ แต่เป็นกาแฟดำ ก็เลยกาแฟขึ้นทุกวันทุกวัน แพงขึ้นทุกวัน ก็เลยซื้อต้นกาแฟมาปลูกเอง ปลูกไปแล้ว30กว่าต้น ตอนนี้เอามาอีก50ต้นค่ะ จะประงบประงมเหมือนลูกเลยแหละ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้ปลูกที่สูงใช่ไหมคะ อย่างแม่ฮ่องสอนหรืออะไรเงี้ย พื้นที่เขาสูง ระดับน้ำทะเลอะไรต่ออะไรของเขาเนี่ยค่ะ ของเรามันที่พื้นที่ต่ำแต่พี่อังปลูกใต้ร่มต้นไม้นะคะ เช่นต้นลำไย ต้นทุเรียนเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่แออัดกันนะ เพราะว่าพี่อังอยากให้มันเป็นพุ่มๆ เวลามันแตกออกมา มันก็จะไปข้างๆ หมายถึงจะออกด้านข้างๆอย่างนี้นะคะ นี่ เป็นพุ่มๆ สวยๆ ใส่ดินอีกหน่อย ใส่พวกทรงเกียรติที่ตักดินเนาะเขาไม่ได้เรียกพลั่วเนาะ เรียกผิดอะวันนี้เสียงนกน้อยจังเลย ทุกทีจะเสียงทั้งนกทั้งไก่ทั้งหมาของเขาทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่ของพี่อัง ตื่นเช้ามาพี่อังก็ต้องไล่เก็บขยะ เพราะว่าชนบทเนาะ บ้านห่างๆกันก็จริงอะแต่ว่ามันไม่ได้ทำรั้วรัดกุมมาก หมามันเข้ามาได้มันก็จะคุ้ยขยะกัดที่อื่นมาอะไรอย่างเงี้ย ที่คือตื่นเช้ามาก็เดินเก็บขยะ <laughs> ข้างบ้านนี่แหละ <laughs> บอกเขาให้เอาใส่กระสอบ <laughs> โอเค ถือว่าออกกำลังกายไป โอเค ถือว่าออกกำลังกายไป นี่ ทำไปเช็คไปตลอดเลย นี่จ้า ออมเงิน ออมเงินด่างนะจ๊ะ ถามว่าราคาสูงไหม ก็ไม่สูงนะ แต่ช่วงแรกๆ อ่ะ พี่อังเคยไปดูที่ร้านขายต้นไม้ มันขายแพงมากอ่ะ ขายแพงจนแบบ เออ ไม่เอาดีกว่า พอดีมีคนแบบ มันคงจะหนา เขาตัดทิ้ง <laughs> จะขอเขาก็กระไรอยู่ แต่เขาก็ให้นะคะ เขาเห็นมองๆ อ่ะ แต่พี่อังให้นะ ทุกต้นเลยที่พี่อังปลูกเนี่ย พี่อังขยายไว้ทั้งนั้นเลย ขอได้นะ ขอแล้วก็เสียค่าส่งเอง ค่าส่งนี่น่าจะไม่เกิน 50 บาทนะ พี่อังก็ไม่เคยส่งนะ เพราะยังไม่มีใครขอ ส่วนใหญ่ก็เป็นแถวบ้าน ถ้าขอก็ให้อยู่ เพราะว่าจริงๆ ปลูกขายนะคะ แต่มันไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายก็เลยให้ นี่นะจ๊ะ ออมเงินกับพี่อังจ้า สวยเนาะ นี่ดูใบ เริ่มใบถ้าเงาๆ นี่จะสวยนะคะ เดี๋ยวเขาก็สวยค่ะ เพราะว่าใส่ดินใหม่ ใส่ปุ๋ยสักนิดนึง แต่จริงๆ ดินนี่ก็มีปุ๋ยแล้วนะคะ นี่จ้า กับพี่อังคนป่า คนบ้านๆ จ้า